ก็เป็นหนึ่งวันในเฮลซิงกิว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนได้บ้าง เรามีเวลาเพียงแค่ถึงเที่ยงคืนของวันนี้ เฮลซิงกิก็ไม่ได้มีอะไรสนุกสนุกให้ทำมากนักหรอก แต่ว่าก็คงจะต้องมีอะไรให้เราเที่ยว และที่แรกที่เราจะไปคือโบสถ์เฮลซิงกิ ไป แล้วโบสถ์เฮลซิงกิ แล้วก็มีอนุสาวรีย์ของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ที่สองด้วยอยู่ข้างหน้า ข้างก็มีการ ก่อสร้าง ไปเราเข้าไปดูภายในโบสถ์กันดีกว่า ส่วนประวัติโดยย่อของที่นี่คือเป็นโบสถ์ แบบเอ่อ นีโอคลาสสิคอล แล้วก็ข้างบนจะเป็นโดมเขียว แค่นี้ ก็อ่านจาก Google ก็เป็นโบสถ์ประจำเมืองเฮลซิงกินั่นแหละ
C'hanno comunque il coso apposta, così non
ต่อไปจะไปไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย ไม่มีการวางแผนอะไรทั้งสิ้น นี่คืออะไร ก็เป็นการเดินชมเมืองแล้วกันเนาะ ในเมื่อเราหนาวเราก็ต้องหาที่หลบ นั่นก็คือร้านอาหาร นี่ อันนี้เป็นแป้งนะ เหมือนแป้งชาปาตีที่อินเดียเวอร์ เนี่ย แต่ไม่เหมือนหรอก คล้ายๆ อันนี้เป็นสลัด แล้วก็นี่คือสภาพร้าน พอเขารู้ว่าเราเป็นคนไทยเขาก็ถามหา ใส่พริกไหม ใส่พริกไหม นี่ เราก็ตอบว่าใส่จ้า ใส่จ้า ใส่มาเลยจ้า โอเค เราจะกินแล้วนะ คลุกกัน อืมเหมือนเต้าหู้เลย แต่ไม่ใช่มันคือชีส อ่ะ เราอยู่ที่โบสถ์ที่มีชื่อที่ออกเสียงยากมาก <coughs> Temppeliaukion Church หรือออกเสียงอีกแบบหนึ่งไม่ไม่เอาอีกแบบอะมันยังมันออกเสียงเหมือนกันแหละ Temppeliaukion Kirkko <laughs> ไม่รู้ว่าออกเสียงยังไงปะเราจะเข้าไปในโบสถ์กันละสามยูโรนะ ของไวรัสโคโรนาดังนั้นเขาก็จะมี เจล จะยังไงก็ตามก็สามยูโรจะเป็นผู้ใหญ่รวมไปถึงนักเรียนหรือคนแก่ก็สามยูโรแต่ถ้าเป็นเด็กอายุต่ำกว่าสิบเจ็ดปี ฟรี เอ้ยต่ำกว่าสิบแปดจะฟรีแต่ว่าบางคนจะซื้อบัตรรายปีสิบยูโรก็จะเข้าได้ตลอดเลยแต่ว่าเรามาเพียงแค่ครั้งเดียวเราก็ต้องสามยูโร ให้เจ้าหน้าที่ขายตั๋วออกเสียงให้ฟัง Can you pronounce again please?
Temppeliaukion kirkko. Temppeliaukion kirkko.
Temppeliaukion kirkko.
โอเคตามนั้น <laughs> โอ๊ย like a Japanese <laughs> นี่คือโบสถ์นะจ๊ะทุกคน นี่เรามาดูนี่ ตีออง เล่งกุ้งถ่ายรูปกันอิจฉามากหน้าดีด้วยนะ <laughs> และนี่ก็คือแผ่นน้ำแข็ง ซึ่งเมื่อคืนนั้น หนาวจัดถึงขั้นลบสิบสององศาเลย แต่ว่าไม่มีหิมะนะ เราก็จะเห็นสภาพ น้ำแข็งเป็นแบบนี้ <laughs> น้ำทะเลที่กลายเป็น แต่ตอนเมื่อเช้าที่มาแต่ไม่ได้ถ่ายไว้คือคือแข็งเยอะกว่านี้อีกนะนี่คือละลายไปบ้างแล้วนะเนี่ย เพราะว่าตอนนี้อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้น ตอนนี้ จะประมาณลบหนึ่งลบสองได้ จากที่เราเช็คเมื่อกี้ ก็ขยะก็ยังมีให้เห็นอยู่บ้างนะไม่ได้สะอาดแบบ อืมเวอร์ไปเลย <coughs> เอ๊ะเหมือนลืมเลยเลยวะ ไม่ลืมเนาะไม่ลืม ปะ เรือที่จะข้ามไปยังเกาะชื่อว่า ซูเมนลีนา แต่ว่าเราจะไม่ไปเพราะว่ามันหนาว ขี้เกียจไม่ใช่เหรอขี้เกียจแล้วกูเหนื่อยละ ก็จะเดินอยู่ในเมือง เดี๋ยวฟินแลนด์ค่อยมาใหม่ ก็ฟินแลนด์หนึ่งวันก็คงไม่พอจริงๆ เออ แค่เมืองหลวง เมืองหลวงเป็นไม่ได้ว่าหนึ่งถึงสองวันก็อาจจะเพียงพอ แต่ว่า มันมีอะไรให้ทำอีกเยอะอะมันมี นอกเมืองให้เราต้องไป แต่ก็เรามีเวลาแค่หนึ่งวันนะเนาะ ก็อยู่แค่ในเมืองก็พอ <coughs> พาไปเดินเล่นตรงนั้นกัน เออ โอ้ยอากาศเย็นเย็นจน <laughs> เห็นไหม เป็นน้ำแข็งเลย <coughs> ไป ไปเดินชมเมืองกันต่อ โอ้ยเขามีซาวน่ากันนี่ว่าไม่ใช่ซาวแบบมีมีซาวน่าด้วย แล้วก็มีสระว่ายน้ำที่แบบเป็นน้ำอุ่นๆนะอยากลงไปเล่นบ้างอ่ะ แต่เราไม่รู้ <laughs> ครั้งหน้าครั้งหน้าไม่ไม่พลาด เนี่ยเห็นปะ คนถอดเสื้อเดินเหมือนสระว่ายน้ำแต่ว่ามีแต่ก็คือสระว่ายน้ำนะแต่มีไว้สำหรับแช่ แล้วก็มี คนก็ไม่ค่อยเยอะมากเพราะอากาศมันหนาวเนาะเอามาถอดเสื้อเดินเลยก็ใช่เรื่อง เออ ลบหนึ่งอะลบหนึ่งลบสองไหวปะล่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เอ่อ เอสพนา พาร์ค คือสวนสาธารณะนั่นแหละ เขาบอกว่าเมื่อปีหนึ่งแปดศูนย์แปดอะเฮลซิงกิถูกไฟไหม้แบบย่อยยับแล้วก็สวนก็ก็ถูกเอ่อไฟไหม้ไปด้วย กษัตริย์ของเขาชื่อว่า ชื่อว่าอะไรวะลืม ไปอ่านไว้ก่อน ชื่อว่าเออไม่ใช่กษัตริย์สิ คนที่จะเป็นเออใช่แกน ดัชชี่ก็เลย มีแผนให้สร้างสวนสาธารณะขึ้นมาในปีหนึ่งแปดหนึ่งสอง อืม โอเคไปช่างมันเถอะ สวนก็ถูกสร้างขึ้นมาเพราะว่าหลังจากที่เฮลซิงกิถูกไฟไหม้นั่นเอง ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรอะเนาะก็ต้องเดินหานู่นหานี่ ก็มี ร้านอาหารบาร์ ฝั่งข้าม มันก็ไม่ใช่สวนนั้นใหญ่โตอะไรขนาดนั้นก็เป็นแบบว่า สวนที่อยู่ตรงกลางระหว่างถนน สองถนน ก็คือถนนฝั่งนี้กับฝั่งนี้ อืม คือทุกคนแบบว่า หนาวแบบ <laughs> อากาศมันเย็นมากเลยนะ feel like มันลบแปดอะ ลบ ที่เช็คเมื่อกี้ลืมไปว่า ตอนแรกมันลบหนึ่งลบสองตอนนี้มันหนาวหนักกว่าเดิมอีกไม่รู้เกิดอะไรขึ้นบทจะหนาวก็หนาวแบบ อากาศมันพออากาศร้อน <laughs> เออแบบไม่มีเหตุผลนะฮะโอ้ที่เช็คลบหนึ่งตอนนี้ลบแปด แต่ก็ไม่ได้ต่างอะไรขนาดนั้นแต่ก็ก็หนาว ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับประเทศไทยหลังจากที่เราเที่ยวมาทั้งหมดเกือบ ยี่สิบเจ็ด วัน เราก็ต้องกลับประเทศไทยได้แล้ว เพราะว่าตังค์เริ่มจะหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวค่อยไปสรุปทีเดียวว่าทริปนี้มันเป็นยังไงบ้าง มันโอเคไหม หรือว่ามันไม่โอเคยังไง และนี่ก็คือเที่ยวบินของเรา ซึ่ง ขากลับนี่คนเยอะมาก เนี่ยเพียบเลย แห่กันมาเต็มเลย คือแน่น แต่ว่าดังนั้นตูนไม่สามารถที่จะนอนเหยียดได้เหมือนขามาแล้ว ตอนขามาคือแบบว่าอุ้ยสี่แบบว่างแบบโล่งแบบอื้อหือโล่งแบบเยอะมากแบบไม่ไหวแล้ว คือแบบ ทั้งลำแบบมีไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยมั้ง กูว่าไม่ถึงไม่สามสิบแบบประมาณ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ามีคนเข้ามาทักทาย ขโมยของกูไปเนี่ย <laughs> เออ ก็ รอให้เขาขึ้นไปให้หมดก่อน เพราะเราอะไม่รีบ เพราะว่าไปแล้วก็ต้องไปยืนรอตรงนู้นอยู่ดี เออ เอาดีๆคนฟินแลนด์มันอาจจะไม่ใช่คนฟินแลนด์ก็ได้อาจจะเป็นคนที่อื่น คือหน้าดีเหมือนกันนะ แถวตอนเนี้ย โอเค เดี๋ยวไปดู เอ่อ เดี๋ยวไปเจอกันบนเครื่องบินแล้วกัน ไปละ เดี๋ยวจะไปต่อคิวขึ้นกับเขาบ้างละ